ก็เรียนอย่างนี้นะครับ ก็มีติดต่อเข้ามา จากหลายบริษัทนะครับ ที่จะต้องทำงานในลักษณะที่พี่น้องสื่อมวลชนสอบถามมานะครับ ว่าหากจะต้องไปทำงานอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงนะครับ ท่านจะใช้หนังสือยังไงนะครับ อย่างเช่นบริษัทโตโยต้าประเทศไทยนะครับ ก็ติดต่อมาก็จะใช้ หนังสือที่แสดงตัวบุคคลว่าจะมีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ 5 คน 10 คนนะครับ แล้วบันทึกขออนุญาตนะครับ หนังสือรับรอง ตามที่ เรามีเอกสารของทางราชการนี่นะครับ ว่าเป็นเอกสารรับรองความจำเป็นในการเดินทางแนบรายชื่อนะครับ ก็จะรู้ว่าเขาจะต้องเดินทาง1 เดือนมีกี่วันกี่ครั้งในแต่ละคน อันนี้ก็ไม่ต้องขอเรื่อยๆครับ ก็ขอครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดนะครับ ในระหว่างสถานการณ์ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในพื้นที่ที่สีแดงก็จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เข้ามาในพื้นที่สมุทรปราการออกจากพื้นที่สมุทรปราการไปพื้นที่อื่นก็เสี่ยงนะครับ ทั้ง 28 จังหวัด ก็ดังที่เรียนนะครับ ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดต้องดูเป็นพื้นที่สีอะไรนะครับ เพราะเรา ที่นำเรียนไปก็คือพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ในจังหวัดอื่นนะครับ แล้วจังหวัดอื่นแล้วมาพื้นที่สมุทรปราการ เขาต้องเรียกเอกสารจากท่านแน่เพราะมาพื้นที่เสี่ยง แต่ถ้าจากเราไปจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะครับ กลับเข้ามาเราก็ไม่ได้เรียกเอกสารเลยนะครับ